พอไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่คบค้ากันอย่างแน่นแฟ้นเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วก็ลงนามในสัญญาที่จะเปิดให้มีการค้าขายกันอย่างเสรีลงทุนกันได้อย่างมากมายเนี่ยคุณภัทรพรลองวาดภาพดูสิครับว่าใครจะนอนไม่หลับที่สุด
ค่ะ อืมก็น่าจะเป็นคนที่เป็นศัตรูนะคะของชาติใดชาติหนึ่ง
ก็ศัตรูร่วมหรือว่าคนที่กลัวว่าถ้าจีนกับไต้หวันรวมกันได้ก็จะเกิดพลังที่ทำให้น่าหวาดหวั่นมองไปประวัติศาสตร์แถวนั้นก็จะมีญี่ปุ่น
ค่ะ
เกาหลี ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในฐานะที่ค่อนข้างจะตกใจง่ายมีสองอย่างที่เขากลัวญี่ปุ่นกลัวมองไปข้างหนึ่งจีนกับไต้หวันจะรักกันมากแล้วจะรวมกันเป็นพลังเอาง่ายๆกองกำลังของไต้หวันอย่างเดียวเนี่ยก็เขาบอกบอกเขาสู้ญี่ปุ่นได้แล้วอะ
ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ถ้าญี่ปุ่นเห็นว่าไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่รวมกันแล้วกองกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยญี่ปุ่นจะนอนหลับหรืออีกข้างหนึ่งเนี่ยญี่ปุ่นก็มองด้วยความไม่ค่อยสบายใจเรื่องเกาหลีเหนือเกาหลีใต้
ค่ะ
คือญี่ปุ่นทำใจไม่ถูกว่าตกลงเราเห็นอยากเห็นที่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้รวมชาติไหมถ้ารวมชาติมันก็น่าจะดีนะเพราะมันจะทำให้การเผชิญหน้าระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เนี่ยลดลงแต่มองอีกแง่นึงญี่ปุ่นก็กลัวมากๆว่าถ้าสองเกาหลีรวมกันจะเกิดพลังที่ใหญ่โตญี่ปุ่นก็จะหดสิเพราะว่าก็เพื่อนบ้านด้านนี้ก็จะใหญ่มีพลังมากอีกด้านหนึ่งจีนจะรวมไต้หวันอีกด้านหนึ่งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้จะรวมกันโอ้โหฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ยจะมองเรื่องของการป้องกันตัวเองเนี่ยที่น่ากลัวมากและอย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญญี่ปุ่นเนี่ยยังห้ามมีกองกำลังรบตัวเอง
ค่ะ
ทำได้ก็แค่ปกป้องป้องกันตัวเองที่เรียกว่า self defense force เท่านั้นฉะนั้นอยู่ดีๆเนี่ยเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยญี่ปุ่นได้ประกาศขยายเขตเส้นแบ่งน่านฟ้าเขตเส้นแบ่งน่านฟ้าเนี่ย เอ ดี ไอ แซด ย่อมาจาก Air Defense Identification Zone
ค่ะ
คือถ้าอยู่ในมหาสมุทรก็อาจจะเป็นเขตที่เรียกว่า สิบสอง ไมล์ ยี่สิบ ไมล์นะครับแต่ว่าอากาศเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะมีเส้นที่แบ่งระหว่างกันพอสมควรแต่ว่าอยู่ดีๆญี่ปุ่นประกาศว่าจะขยายเจ้า เอ ดี ไอ แซด เนี่ยเขตเส้นแบ่งน่านฟ้าออกในทะเลจีนตะวันออกเนี่ยนะครับไปทางตะวันตกอีก ยี่สิบสอง กิโลเมตรเหตุมันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อ ยี่สิบหก มิถุนายนนี่เองนะครับ
ค่ะ
ก็ไปทับกับไต้หวันสิ
อืม
แล้วไม่ได้ปรึกษากับไต้หวันมาก่อนด้วยคุณคิดดูซิไต้หวันจะคิดยังไง
โดยประธานาธิบดีหม่าอิงจิ๋วของไต้หวันนะคะคือเดิมทีเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง ไต้หวันกับจีนตอนนี้เริ่มที่จะดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คือแน่นแฟ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ไต้หวันดูเหมือนว่าจะมีท่าทีตอบโต้ญี่ปุ่นที่รุนแรงมากขึ้น โดยกระทรวงต่างประเทศของไต้หวันออกมาบอกเลยว่า เรื่องที่ญี่ปุ่นทำถือเป็นเรื่องที่ไต้หวันนั้นยอมรับไม่ได้ และมาส่งผลกระทบต่ออธิปไตยของไต้หวันโดยตรงนะคะ ก็ออกมาประกาศด้วยท่าทีที่แข็งกร้าว ถามว่าก่อนหน้านี้ไต้หวันและญี่ปุ่นเคยมีเรื่องระหองระแหงเกี่ยวกับเรื่องเขตน่านฟ้ามาก่อนไหมก็ต้องบอกว่าเคยมีมาก่อนแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่ารัฐบาลอาจจะเป็นอดีตประธานาธิบดีเฉินสุยเปี้ยน หรือว่าจะเป็นอดีตประธานาธิบดีลีเต็งฮุย ก็จะตอบโต้อีกแบบหนึ่ง เขาก็จะมีรูปแบบลักษณะของการตอบโต้ แล้วแต่นโยบายของแต่ละรัฐบาลนะคะ เมื่อก่อนก็อาจจะค่อนข้างโปรญี่ปุ่น
ครับ
ก็ตอบโต้อาจจะไม่ได้รุนแรงมากขนาดนี้
ก็การทูตหน่อยก็พูดจาภาษาการทูตหน่อยแต่พอไปมาอิงจิวปัจจุบันเนี่ย
อืม
กล้าวเลยกับญี่ปุ่นเนี่ยกล้าวเลย
ใช่ ค่ะ ก็บอกเลยนะคะ บอกว่าเป็นเรื่องที่ไต้หวันนั้นยอมรับไม่ได้ค่ะ และขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็เลยถามว่าทำไมหม่าอิงจิ๋วถึงจะต้องกร้าวมากขนาดนี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็มายิงจิวก็ต้องการให้ผู้นำจีนแผ่นดินใหญ่ได้รู้ว่านี่นะ ศัตรูร่วมของเราเนี่ยคือญี่ปุ่นและถ้าญี่ปุ่นทำอะไรเนี่ยผมอัดให้ก่อน